มนุษย์ทุกคนดำรงชีวิตภายใต้วิธีคิดเชิงเศรษฐศาสตร์ มีการวิเคราะห์ความเป็นไปได้ตามสถานการณ์ต่างๆ มีการตัดสินใจเลือกซื้อสินค้า มีการวิเคราะห์ถึงความคุ้มค่า บนพื้นฐานของความเป็นเหตุเป็นผล ซึ่งพฤติกรรมทั้งหมดเหล่านี้เป็นสิ่งที่มนุษย์ปฏิบัติตามสัญชาตญาณ โดยที่ยังไม่เคยศึกษา หรือเรียนรู้หลักพื้นฐานทางเศรษฐศาสตร์มาก่อน ความต้องการของมนุษย์อย่างไม่มีที่สิ้นสุด คือหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ทำให้เกิดการแข่งขันระหว่างผู้ประกอบการ การพัฒนารูปแบบบริการต่างๆ สาธารณูปโภค รวมถึงการเข้าถึงสิทธิสวัสดิการพื้นฐาน สิ่งเหล่านี้คือ แนวคิดพื้นฐานทางเศรษฐศาสตร์ คณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ตั้งอยู่ในอำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา เป็นจุดยุทธศาสตร์ด้านเศรษฐกิจที่สำคัญในภาคใต้ เพียบพร้อมไปด้วยทรัพยากรทางธรรมชาติ และพืชเศรษฐกิจต่างๆ
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์โดยสภามหาวิทยาลัยได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของวิชาเศรษฐศาสตร์ ว่าจะสามารถพัฒนาเศรษฐกิจในภาคใต้ได้ดียิ่งขึ้น จึงอนุมัติให้มีการตั้งคณะเศรษฐศาสตร์ขึ้นในวันที่ 22 กันยายน 2546 ในช่วงเริ่มต้นคณะเศรษฐศาสตร์เป็นการรวมกันของคณาจารย์จากภาควิชาเศรษฐศาสตร์เกษตรและทรัพยากร คณะทรัพยากรธรรมชาติ และคณาจารย์จากสาขาเศรษฐศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการ คณะเศรษฐศาสตร์ประกอบด้วย 2 สาขาวิชาก็คือสาขาวิชาเศรษฐศาสตร์ และสาขาวิชาเศรษฐศาสตร์เกษตร
ทีนี้ในส่วนของงานวิจัยเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น2ส่วนใหญ่ๆก็คือเป็นงานวิจัยที่อยู่ในเศรษฐกิจระดับภูมิภาคซึ่งก็จะเป็นเรื่องของการที่จะตอบโจทย์ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาในเชิงของ ท้องถิ่นรวมทั้งการนำไปใช้ในเชิงของนโยบาย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานวิจัยในเรื่องของแรงงาน ที่อยู่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษหรือพื้นที่เศรษฐกิจชายแดนนะคะรวมทั้งการแก้ไขปัญหาในเรื่องของสิ่งแวดล้อม ด้วยว่าในพื้นที่ในภูมิภาคที่เราอยู่เนี่ยมีทรัพยากรชายฝั่งนะคะแล้วก็ในเรื่องของการพัฒนาเมืองหรือชุมชนซึ่งเชื่อมต่อไปในเรื่องของการที่ พูดถึงในเรื่องของเมืองน่าอยู่แล้วก็ในเรื่องของ เศรษฐกิจที่เป็นเศรษฐกิจหลักทางด้านการเกษตรอย่างเช่นยางหรือปาล์มน้ำมันซึ่งก็จะเป็นการเน้นถึงในเรื่องของงานวิจัยที่พัฒนาศักยภาพของเกษตรกรรวมทั้งในเรื่องของการที่จะทำอย่างไรที่จะให้สินค้าเกษตรเหล่านี้เนี่ยมีผลิตภาพที่ดีนะคะในส่วนของงานบริการวิชาการเองเนี่ยก็เช่นเดียวกันก็จะตอบโจทย์ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาต่างๆที่จะทำให้เอาไปใช้ในเชิงของ นโยบายนะคะ ของการสร้างเครือข่ายทางวิชาการ ซึ่งก็จะเป็นในเรื่องของการที่เรามีเครือข่ายที่ ร่วมกับสถาบันการศึกษาในประเทศและในต่างประเทศรวมทั้งองค์กรที่สำคัญในระดับประเทศอย่างเช่นธนาคารแห่งประเทศไทย
งานพัฒนานักศึกษาคณะเศรษฐศาสตร์ มีหน้าที่ในการส่งเสริมการจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตรให้กับนักศึกษาคณะเศรษฐศาสตร์ เพื่อเป็นช่องทางในการพัฒนาทักษะให้กับนักศึกษาทั้งทางด้านคุณธรรม จริยธรรม จิตสาธารณะ และเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการพัฒนาทักษะคนและสังคม ทั้งในด้านการรู้จักตัวเอง เข้าใจผู้อื่น ภาวะผู้นำ การทำงานเป็นทีม การคิดวิเคราะห์ เพื่อจะส่งเสริมให้เกิดทักษะความรู้ทางด้านเศรษฐศาสตร์ เพื่อเป็นการยกระดับการพัฒนานักศึกษา และเป็นประโยชน์ต่อสังคมโดยรวมต่อไป รูปแบบการจัดกิจกรรมของนักศึกษาคณะเศรษฐศาสตร์ เป็นการจัดกิจกรรมเชิงรุกหรือที่เราเรียกว่า Active Learning เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้นักศึกษาทำกิจกรรมผ่านประสบการณ์จริง ซึ่งจะเห็นได้จากในทุกปีคณะเศรษฐศาสตร์จะมีการจัดสรรงบประมาณให้กับสโมสรนักศึกษาคณะเศรษฐศาสตร์ และชุมนุมต่างๆ นอกจากนั้นงานพัฒนานักศึกษายังจัดรูปแบบกิจกรรมในหลากหลายรูปแบบ เช่น รูปแบบการโค้ชหรือการนำรูปแบบการเรียนรู้แบบจิตปัญญา มาใช้เป็นแนวทางในการออกแบบกิจกรรม และการจัดกิจกรรมให้กับนักศึกษาทุกชั้นปี ด้วยคณะเศรษฐศาสตร์เป็นคณะขนาดกลางทำให้การจัดกิจกรรมนักศึกษาของคณะเศรษฐศาสตร์เป็นไปอย่างหลากหลาย ทั้งการพัฒนาทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สติปัญญา จิตสาธารณะ ที่กระจายทุกชั้นปีอย่างต่อเนื่อง และยังจะเห็นได้จากในทุกปีการศึกษา นักศึกษาและโครงการกิจกรรมของคณะเศรษฐศาสตร์ ได้รับคัดเลือกให้เข้ารับรางวัลนักกิจกรรมดีเด่นและโครงการดีเด่นของมหาวิทยาลัยอย่างต่อเนื่องทุกปี เพื่อเป็นการดูแลความเป็นอยู่ของนักศึกษาคณะเศรษฐศาสตร์ ให้มีความพร้อมและการใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัย ในทุกปีคณะเศรษฐศาสตร์มีการจัดสรรทุนงบประมาณให้กับนักศึกษากว่า 20 ทุน และมีระบบที่ดูแลทางด้านสวัสดิการและสุขภาวะของนักศึกษาอย่างต่อเนื่องทุกปี นอกจากกิจกรรมในเชิงรุกที่ได้กล่าวไปข้างต้นแล้ว คณะเศรษฐศาสตร์ยังมีกิจกรรมเชิงป้องกัน หรือเชิงตั้งรับ เพื่อเป็นการดูแลนักศึกษาที่ประสบปัญหาทางด้านร่างกายและจิตใจ รวมถึงนักศึกษาที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ เพื่อให้นักศึกษามีความพร้อมในการเรียน และการใช้ชีวิตในรั้วสงขลานครินทร์อย่างมีความสุข
เศรษฐศาสตร์บอกเราว่าอย่านำพาชีวิตนั้นไปอยู่ในมุมที่คับแคบ มีทางเลือกทางไปนิดเดียวนะครับ เศรษฐศาสตร์จะบอกให้เราให้เลือกทางเลือกไว้หลาย ๆ ทาง เผื่อว่าทางใดทางหนึ่งตัน เรายังพอกลับเนื้อกลับตัวได้นะครับ ทั้งหมดนี้เป็นตัวอย่างเบื้องต้นนะครับ ทีนี้เรียนอย่างไรนะครับ พวกเราทางนี้ก็จะใช้ตำราเศรษฐศาสตร์ เป็นหลักนะครับ โดยเฉพาะเราเลือกตำราที่มีการ ใช้กันทั่วโลกนะครับในวิชาหลักๆ แล้วก็ ถัดมาก็คือ เราจะมีการบรรยาย เป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็คละไปกับกิจกรรมการเรียนการสอนอย่างอื่น เช่น ฝึกให้วิเคราะห์สถานการณ์จริง ข้อมูลจริง ฝึกให้เล่นเกมในชั้นเรียน เป็นเกมเศรษฐศาสตร์นะครับ แล้วก็ฝึกให้พวกเราใช้คอมพิวเตอร์ ในการวิเคราะห์ข้อมูลทางเศรษฐศาสตร์นะครับ สำหรับวิชาเศรษฐศาสตร์ที่นี่แตกต่างจากที่อื่นอย่างไรนะครับ โดยทั่วไปส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีวิชาที่คล้ายๆกันกับในมหาลัยอื่นๆนะครับ แต่เราจะผนวกเรื่องวิชาใหม่ๆ อย่างเช่น วิชาเกม ทฤษฎีเศรษฐศาสตร์เชิงพฤติกรรม ซึ่งเป็นสาขาใหม่ที่ มีผู้ได้รับรางวัลโนเบล ในสาขาที่ว่านะครับ จากนั้นเราก็จะมีวิชาเกี่ยวกับเศรษฐกิจเชิงพื้นที่ โดยเฉพาะเศรษฐกิจ ภาคใต้เรานะครับ ทีนี้เรียนไปแล้วก็มีคำถามว่าจบแล้วจะไปทำงานอะไรนะครับ จบแล้วไปทำงานอย่างเช่น เอาศิษย์เก่าของเราที่นี่ก่อนนะครับ โดยรวมๆเนี่ยก็คือทำงานได้ทั้งในภาครัฐ ภาคเอกชน ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ ถ้าจะแยกชัดไปจากนั้นอีกก็คืออย่างเช่นว่าไปทำงานธนาคารนะครับ ธุรกิจอื่นก็เป็นการตลาดนะครับ การเงิน ถ้าเป็นนักวิจัยก็มีลูกศิษย์เราส่วนใหญ่ ส่วนหนึ่งก็ไปอยู่ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ แล้วก็เป็นนักวิจัยอยู่ในหน่วยงานภาครัฐก็อย่างเช่นกระทรวงการคลัง หน่วยงานย่อยๆนั้นก็ได้แก่พวกกรมศุลกากรนะครับ กรมสรรพากร พวกนี้ก็เป็นแหล่งปลายทางของบัณฑิตของเรานะครับ
หลักสูตรเศรษฐศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาเศรษฐศาสตร์ธุรกิจเกษตรและการจัดการ เป็นหลักสูตรระดับปริญญาตรีที่มีการจัดการเรียนการสอนมากว่าระยะเวลา 30 ปีนะคะ โดยเป็นหลักสูตรที่เน้นให้ผู้เรียนมีความเข้าใจเกี่ยวกับทฤษฎีทางเศรษฐศาสตร์ และแนวคิดในการจัดการ โดยนำไปประยุกต์ใช้กับภาคเกษตรและ ธุรกิจเกษตร ทั้งระดับภูมิภาค ภาคใต้ ระดับประเทศ และระดับการค้าระหว่างประเทศนะคะสำหรับการเรียนการสอนของเรานะคะ เราเน้นให้ ผู้เรียนเข้าใจสถานการณ์จริงและปฏิบัติได้ โดยส่งเสริมให้ผู้เรียน ลงมือปฏิบัติในโครงการต่างๆ เช่นการประกอบธุรกิจด้วยตนเอง การลงพื้นที่ชุมชนเพื่อพบปะกับผู้เชี่ยวชาญและวิทยากรในแต่ละเรื่อง พร้อมทั้งให้ผู้เรียนฝึกคิดวิเคราะห์สถานการณ์ต่างๆ ผ่านการเรียนรู้ผ่าน case study หรือกรณีศึกษา บัณฑิตที่สำเร็จการศึกษาในหลักสูตรของเราตลอดระยะเวลา 30 ปีที่ผ่านมาได้ประกอบอาชีพในหลากหลายองค์กรทั้งหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน รวมทั้งเป็นผู้ที่มีบทบาทในการกลับไปพัฒนาท้องถิ่นชุมชนเกษตร ทั้งระดับภาคใต้และระดับประเทศ รวมถึงมีแนวคิดในการเป็นผู้ประกอบการธุรกิจเกษตรด้วยตนเอง
นอกจากนี้ คณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ยังส่งเสริมนักศึกษาให้ทำกิจกรรมในด้านต่างๆ ทั้งในด้านวิชาการ และสันทนาการ เพื่อให้เป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณภาพ พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจในอนาคต และทั้งหมดนี้คือคณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์